สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเจอกันกับช่องอัญญาบอนสี ซึ่ง EP ก่อนหน้าเราเคยบอกไว้แล้วเนาะเราจะทำการรื้อ หูช้างด่างขาวด่างเหลืองนะคะ ดูไข่ของเขาแล้วก็ทำการแยกหน่อ วันนี้เราคัดมาชุดแรกนะคะ ก็เหมือนเดิมก็จะมีคุณยายของน้องอัญญานะคะ เป็นคนแยกหน่อแล้วก็รื้อไข่ให้คุณผู้ชมดู นี่ก็จะเป็นหูช้างด่างเหลืองนะคะ เขาจะ ความด่างเขาจะเยอะมากนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ด่างฮาร์ปมาเลย ส่วนนี้ก็จะเป็น ช้างขาวนะคะ ช้างขาวเราเอามา2กระถางเนาะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นแม่แม่หูช้างด่างเหลือง สำหรับต้นนี้นะคะจะเป็นออดิบอันดามันนะคะ ความด่าง ความป้ายเขาก็จะ ประมาณนี้นะคะ แดดพึ่งมาแสงพึ่งมานะคะ ด่างเหลืองเขาเริ่มที่จะชัดขึ้น ลูกๆเขาเยอะ มากนะคะสำหรับ ออดิบอันดามันของเรา เดี๋ยวเราไปดูคุณยาย ล้างแล้วก็แยกหน่อหูช้างกันค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดน้ำ นะคะไล่ เอาดินที่ปลูกออกไป นี่นะคะ นี่นะคะ ไข่หูช้างนี่เขาก็จะอยู่ล่างสุดเลยนะคะ ด่างเหลืองนะคะ ก็จะต่างกันกับไข่หูช้างด่างขาว ไข่ของเขาจะอยู่ด้านบนนะคะสำหรับช้างขาวส่วนช้างเหลืองเนี่ย ไข่เขาก็จะอยู่ข้างล่างก้นๆกระถางกันเลย เสร็จไปแล้วนะคะ1กระถาง1เข่งเลย เดี๋ยว ทำการรื้อทั้งหมดเสร็จเรียบร้อย เรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเขาได้ไข่เยอะไหม เรามาดูกันที่ต้นนี้กันเลย นี่เลย นี่นะคะ ต้นที่2ผ่านไป ตอนนี้ กำลังล้างต้นที่3อยู่ เดี๋ยวเราเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ นี่เลย ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำการตัดหน่อแล้วก็ นะคะ หั่นชิ้นตากันอีกทีหนึ่ง นะคะ ตอนล้างก็ต้อง ระวังให้ดีนะคะ เนี่ยบางทีไข่เขาก็จะ หลุด นะคะ ระหว่างตอนที่เราล้างก็มี นี่เลย เห็นไหมคะ ก็จะมาอยู่ นะคะ นี่นะคะ เป็นลักษณะโดยรอบนี่เลย มีหน่อ เนี่ยค่ะ หน่อบางหน่อ ต้นโตมากๆแล้วนะคะ
ตรงคนที่ว่า อืม
เนี่ยค่ะ ตอนนี้ คุณยายเราก็ ล้างไปได้3เข่งแล้วนะคะ กำลังจะเริ่ม ล้างเข่งที่4ส่วนนี้ก็จะเป็นไข่ของช้างเหลืองนะคะ ที่เรากำลังล้างอยู่ รวมๆกันเดี๋ยวจะนำไปเพาะใน ถาดหลุมอีกนะคะ กัน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไข่หูช้าง ด่างขาวนะคะ มาดูกันที่กระถาง สุดท้ายเข่งสุดท้ายนะคะ ของ EP นี้ก็จะเป็น ออดิบอันดามันนะคะ
ขึ้น
นี่เลยนะคะ ลูกดกๆอย่างนี้เลย
ลง
เดี๋ยวได้แดดช่วงหน้าร้อนนะคะ สีเขาจะแบบ เหลืองทองมาเลยค่ะ อันนี้ หลุดออกมาแล้ว ออดิบอันดามันด่างเหลือง
แต่ว่ามันไฟมันเป็นทั้งออกมาเนี่ย
นี่เลยนะคะ
มันหลุดซะเหลือเกิน
นี่นะคะเนี่ยก็จะมาได้
นี่
นี่เลยนี่เลยนะคะ
นี่นี่
ไซส์กำลังน่ารัก
เนี่ย มันออกไปเบิดเด้
นี่ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ
ไฟมันแท้เด้นั่น มา
นี่เลยนะคะ นี่ ได้มาอีกหนึ่งนะคะ นี่เลย ไข่เขาจะ ใบโตมากๆ วันนี้พา คุณผู้ชมของทางช่องอัญญาบอนสีนะคะ มาดูวิธีการรื้อไข่ นะคะ ของทั้งหูช้างด่างเหลืองด่างขาว แล้วก็มาดูกันเนี่ยค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นออดิบด่างเหลืองอันดามัน นะคะ ในส่วนของคลิปต่างๆที่เกี่ยวกับบอนสี เดี๋ยวทางเราก็จะมีลงให้เรื่อยๆนะคะ จะพยายามลงให้ได้ทุกวัน นะคะ แต่ก็จะมีแทรกไม้อย่างอื่นบ้างนะคะ พาคุณผู้ชมมาดูไม้อย่างอื่นบ้าง
นี่
นี่นะคะก็จะเป็นการล้าง นะคะหรือไข่ของ หูช้างแล้วก็ออดิบใน EP นี้นะคะ เดี๋ยว EP หน้าเรามีกิจกรรมอะไรของทางอัญญาบอนสีจะมาแชร์ให้กับคุณผู้ชมได้ รับชมกันอีก ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เราจะเอาเขาไปยกยอดนะคะ เดี๋ยว จะกลายเป็นชิ้นตา เนี่ยค่ะ เราก็จะ เอาไปเพาะชำอีกครั้งหนึ่งเนาะก็จะได้เป็น เนี่ยค่ะ ก็เป็นการขยายพันธุ์อีก รูปแบบหนึ่งนะคะ นอกจากที่เราจะแยกหน่อ เราคือเพาะจากไข่เราก็ยังมีชิ้นตาของเขาด้วยนะคะ EP ในการแบ่งปันบอนสี เดี๋ยวเราจะลงให้ ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับ EP นี้ก็ต้องสวัสดีค่ะ